ตอบกลับคนบูลลี่ทำหน้ามาไม่สวย ปุ๊กลุกฝนทิพย์อวดหุ่นสับวัย สามสิบสอง คบมานาน หก ปีตอบชัดสถานะไมค์ภัทรเดช เป็นทั้งนางงามและนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์ วัชรตระกูลที่หลังจากได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe ในปี สองพันสิบ และยังเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe สองพันสิบ ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดได้เปิดใจเล่าในช่วงที่ไปประกวดนางงามบอกว่าตอนที่ประกวดในประเทศไทยตอนนั้นอ้วนมากๆ หนัก ห้าสิบ กว่าเลย แล้วพอเราได้รางวัลมาต้องไปประกวดที่ต่างประเทศ ก็ต้องหุ่นดีก็ต้องลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักไม่พอ ก็ไปฉีดโบท็อกซ์ แพทย์ฉีดเยอะจนยิ้มไม่ได้ ลิฟต์อัพหน้าแล้วหน้าก็จะบีบเข้ามา แต่ในความอ้วนของเรา คือบีบแล้วเป็นลูกเนื้ออยู่ตรงแก้ม ต่อให้เขาฉีดแฟตก็ไม่ทันแล้ว ก็เลยดูเหมือนทำหน้าคนก็เลยคิดว่าทำหน้า ซึ่งแค่ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ผ่าทุกวันนี้ก็ยังรำคาญมากเลย ขอว่ากราบชอบโดนพูดว่าไม่ต้องไปทำคางมาใหม่แล้ว คือเราไม่อยากเป็นแบบนี้เข้าใจไหม ไม่ได้อยากคางยาว แต่ยาวของมันเอง คือเขาจริงจังจนรำคาญ คิดว่าคางแบบนี้สวยหรือยังไง คือเขาจริงจังเหมือนเป็นคางของเขา พูดจริงๆ สิ่งที่เขาเป็น เป็นการบูลลี่เรานะ คือเราไม่ได้อยากคางยาว แต่เขากลับคิดว่าเราติดทำหน้า ไปทำคางยาว ส่วนสถานะไมค์ภัทรเดชก็ชิลๆ เหมือนปีนี้ เป็นปีที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกัน เป็นปีที่นับหนึ่งใหม่ในหลายๆเรื่อง อย่างเช่นการเงิน ที่ไม่เคยเอาจริงเอาจังในการหาเงิน ก็รู้สึกว่าในวันที่แม่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่มากพอ เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามีใครคนหนึ่งในครอบครัวเรา ที่ต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้เราก็ต้องมีเงินมากพอสำหรับชีวิตของเขาเป็นปีที่คิดว่าเงินสำคัญกับเราจริงๆ เลยมุ่งมั่นทำอะไรหลายอย่างและตั้งหลักกับชีวิตที่เราไม่มีคนที่รักที่สุด ต้องเปลี่ยนเป้าในรูปแบบอื่น ไหมเขาเข้าใจไหมเป็นคนดีมากๆ ให้กำลังใจตลอด ไม่ว่าจะเหนื่อยจะยุ่งแค่ไหน ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมเราอย่างนั้นอย่างนี้ เต็มที่และเป็นกำลังใจให้ไหม เป็นเพื่อนที่คือไหม เขาเชื่อมั่นในทุกอย่างที่หนูทำ ถ้าหนูมีเวลาหนูก็คงติดต่อมากกว่านี้ ถ้าช่วงไหนเหนื่อยยุ่งก็จะ support เป็นผู้ใหญ่ ไม่ทำให้การจะมีใครในชีวิตสักคนรู้สึกเหนื่อยสถานะ ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนชายที่สนิท หนูเป็นคนที่อยากให้มันพร้อมจริงๆ เพราะหนูคิดว่าชีวิตคู่ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย ทุกวันนี้เรามีเขาอยู่ตรงนี้ ก็ให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเราที่สุด และโฟกัสงานของตัวเองเต็มที่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ